จะเอาเลยไปหมด ไอ้นี่ก็จะแตก
เออ มาแล้วตอนไหนนะ กินไปกี่โกบนี่ ดูรถเปล่าภาคเนี้ย เรียกอสูรพันปี สนุกกายอยู่ในเน็ตฟลิกซ์อะไปหาดูไป
ครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวหนองบัวเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้มากินไปพอดีไปพ้อส้มหมู <laughs> ในแอป ก็เลยลองสั่งมากิน เดี๋ยวสิลองแกะเบิ่ง มันสิแซ่บคือจั่งเพิ่นโฆษณาบ่ แล้วก็สิมีผัก อันนี้เอามาจากตลาดครับ มีถั่วพูครับ ถั่วพู ถั่วพู แล้วก็บักแตง หอมบัว หอมป้อม ผักสะระแหน่ แล้วก็ผักแพว ผักเพ็กครับ แล้วก็บักถั่ว แล้วก็ผักกาดหินอยู่ข้างใน ข้างล่าง มาแซ่บๆ นำกันครับ ซิมเบิ่ง โอ้ หอมอยู่ หอมอยู่ครับ นี่ พอดีกินครับ บ่แพง บ่แพง 189 บาท พี่อยากคาวๆ จักหน่อย อุ้ย จิบหนึ่ง มื้อนี้บ่าวสกลเพิ่นกลับก่อนครับ
พลาดเลยเมื่อกี้อะ แตะผิดทางไง ยิงเข้าป้อมเลย ป้อมแตกว่ะตาย
ครับ ลองกระเทียมโทนหอมบ่ อันนี้สั่งมา 2 กิโล สิส่งเมียบ้านครับ ส่งให้ผู้เฒ่ากิน สะระแหน่ หอมๆ ครับ
มันสโลอยู่ไง
โดนโดน
เมื่อกี้ว่ะ
อันนี้แล้วแต่ผู้มักบ่มักนะครับ ผู้บ่มักดิบก็ เอาไปมุกเอาไปทอดก่อน
โอ้ดูว่าว
ห่อใบตองทอดหรือเอาไปเวฟอหย่างจังซี่ครับให้มันสุกก็ได้แต่ว่าผม อยากกินดิบๆเบิ่ง อ๋อ
โดนเป็นตัวแรงด้วย
เสียดาย <laughs> บ่าวสกุลเพิ่นบ่ได้อยู่นำครับมื้อนี้ บ่าวสกุลติดภารกิจ
ดีกว่า
เพิ่นบ่ค่อยมีแฮงตัวช่วงนี้
จานยังไงจาน
ซิมเบิ่งจักบาทกันนะ
ไอ้สีกูทำอะไรน่ะ
นั่นบัฟนั่นบัฟ คอมแตกคอมแตก
เอออะไรวะฉีดู
นั่นบัฟก็เป็นแตก
ดูห่วงบัก
จังซี่ครับพี่น้อง
สีเราอ่ะ
ลงอีกจะค้ำเงินนะ
ตอนนี้ออฟเล่นแย่แล้ว
อืม
ถึงจะคิวได้เยอะ
ดูดิ
แต่ไฟแบบแปลก
ตายอีกแล้วอ่ะ เรื่องอะไรของมันวะฉีเนี่ยมันเกินเยียวยาตายเราเจอของว่ะตายที่ใจ
แบกยากที่เจออย่างเงี้ย
เออ
แบกยากบอกเลย
เดี๋ยวมันต้องมาตรงนี้ใจ เอาไง
การเลยพี่
ท่านจะลอง ผักกาดหิน นี่
บอกว่า
ท่านลองผักกาดหิน อันนี้มันเผาแล้วเนี่ย เอาออก
ไม่โดน
บ่ กินเผาแล้ว
เรา
เผาเราไม่อยาก
มันยังอยู่คนเดียวแล้ว
นี่ต้องกิน วาซาบิเนี่ยครับ เป็นวาซาบิอีสานว่าท่านนี่เบิ่งดูครับพี่น้อง
ขี่ไปเล่นไหนไปเล่นนั้นเลยตอนนี้
ร้อยไกลเราสูงแล้วก็ มันมาปิดเราเนี่ย
ไปเด่นหน่วยเลย
มีเรื่องอะไรวะ เรื่องอย่างนี้
ลิงเข้าพี่ระวังนะ
แซ่บของมันนี่ดิ
ผมสุดแล้วพี่ โอ้เกมนี้เราน่าจะแพ้
แบกไม่ไหวอ่ะฉีอ่ะ
เอาไปไหนไปหิวอีกไปหิวอีกนี่ฟิกปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้คิว
แซ่บครับ
ดูมันเล่นยังไง
แปลก
เออมันแปลกอ่ะขัดตามากเลยอ่ะ
แล้วแรงหมดแล้วครับมัน กินฮอดมื้ออื่นเช้าหมดแล้วนอนหลับสบาย
ไป ล่างเลยแก อีซี่ก็สูงดูดิ
ซี่ก็แหลมแหลมตลอด
เห็นไหม มันเล่นอย่างนี้เบรกไม่ไหวอ่ะกาย
เราเจอแบบพี่เบิร์ดแล้วพี่
เล่นเลยจะเจออะไร
ก็ไม่รู้
เนี่ยดูดิไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปกาย เคลียร์เลนเลย
บ๊ายบาย ตามก่อน
อ้วนเหมือนละพี่น้องเอ้ยน้ำหนักขึ้น
แพ้
หอมดี
มีฟิกอีก
ต้องทำเรียบเรา
เป็นสมองเลย
โอ้ย
น้ำตาแตกเลยพี่น้อง
ถ้าเราเอาเส้นผัดมักกะโรนีเราผัดเป็นผัดซีอิ๊วแรกที่ยาว จะอร่อย
คือมันขึ้นอ่ะอันนี้ก็กินอันนี้ก็ใส่ มันนี้มันขึ้น แต่ว่าก็ มัก
ลิงมาลิงมา
ผักแพรวผักแพรวบ่กินจักอย่าง กินน้อยเดียวนะผักแพรว เดี๋ยวจะเอาต้นมันไว้ปลูกไว้อยู่นี่บ่จังบ่ได้ไปซื้อเพิ่นพี่น้องนี่ อันนี้ปลูกได้เด้อครับเอาไปซ้ำน้ำไว้ให้หากมันออก
เอาได้ดาร์กนะเนี่ยกาย
นี่
เอาไหม
เครื่องบินก็มาเรือก็ไป
ดูว่าวเลยพอเกมเสียดึงว่าวบ่อยเลยทีนี้ เกมเสียลูกขบวน ครั้งแรกเลยพี่
แล้วรักแล้วรักใคร
อืม มันเฒ่าแล้วบ่กิน
ฝ่า
ไม่ได้พี่ดักไหม ดักดีกว่า
มีแต่
เฮ้ยใส่แล้วใส่แล้ว ไม่ได้
แต่ว่าอันนี้ปลูกบ่ได้นะครับ
ป่านั้น
มื้อนี้ตั้งใจว่าจะไปซื้อ ไปตลาดว่าสิไปซื้อ
ไปไหน
ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวแดงอหย่างนี้นะ
ไปไหนเหรอ
แต่ว่ามันบ่มีเพิ่นบ่มาขาย
สวยพี่ จังหวะนี้ยังไงนะหรืออะไรยังไง
หอม เดี๋ยวก็สิแบ่งไว้อยู่ เบาสกุล แบ่งร่วมกัน
ไม่เอาไม่
จบเลยจบเลย
จบเลยไป
มันเพื่อนจะเอาดาร์กอีก
มีอยู่สองถุงบ่เป็นหยังดอก
มันจบได้เนี่ย
กดพี่ดิ
เอาคือก็เหลือหลาย
กด
นี่เดี๋ยวไว้ให้เพิ่นกินมื้ออื่นนำ เบาสกุล แล้วมันสินั่งไห้อยู่บ่ได้กินนำ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวไว้อีกครึ่งกิโลนี่ เหลือกิโลหนึ่ง โอ้ย บักถั่วปลอมดอกนี่ หลายมื้อแล้วนี่ บ่กรอบแล้ว อืม
รอบหน้าน่าจะได้อยู่
เอา
ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวคำเนาะ
เดี๋ยวดูก่อน ถ้าว่างก็มา
มันสุดยอดอีหลีพี่น้อง พูดเบิ่งจักบาท หมดแล้วเด้อ อิ่มแล้วเด้อบัดนี้
หมดไม่ไหว
พลาดไปเมื่อกี้ด้วยเรา ถ้าเมื่อกี้ได้ดาร์กนะพี่นะ มีติดนะ นิดเดียวเลยอะ เฮ้ยเสียดายมากเลยกาย
เดินเอาเพื่อคน
ขึ้นใหม่
โอเคครับ กินเนี่ยไม่กินทั้งนี้หละไอ้เบิ้ง <laughs> เดี๋ยวมันจะว่าบนลงกินให้เบิ้งอยู่
พี่ดาวไม่ลด
ไปตลาดมา เนี่ย
รถอีกแล้ว ต้อง
กับเขากระลายอยู่
จะ
ฝากติดตามฝากให้กำลังใจฝากคอมเมนต์กันเด้อครับผม ผู้ใดก็ดี เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะได้กินอันนี้แหละแต่ว่าคลิปหน้าจะได้กินคู่กันกับบ่าวสกุลครับ แต่ว่าคลิปนี้เรื่องงานมาพอดีของมาอยากลองเบิ่ง <laughs> อดใจบ่ไหว ครับผมก็เลยอยากลองเบิ่งซื่อๆครับ ไปแล้วแรงหมดแล้วว่า
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
เล่นกันอย่างนี้
ยังดีที่เรายังดาวบวกอยู่วันนี้ ยังบวกอยู่วันนี้ดาว
ยังไงอยากฝากกดติดตาม
เราเรียนข้าวมันไก่แล้วพี่
ให้กำลังใจกันเด้อครับผม ครับ โอเคครับคลิปนี้ ขอกราบคำว่า สวัสดีครับ